ปัจจุบัน หลายประเทศ รวมทั้งประเทศไทย กำลังเผชิญกับความเหลื่อมล้ำ ซึ่งเกิดจากการเจริญเติบโตและการกระจุกตัวทางเศรษฐกิจ รวมถึงความแตกต่างด้านโครงสร้างพื้นฐาน การจัดสรรทรัพยากร และคุณภาพทุนมนุษย์ ที่เป็นปัจจัยสำคัญต่อการพัฒนาในระดับพื้นที่ อย่างไรก็ตาม ประเทศไทยได้ตระหนักและให้ความสำคัญกับการพัฒนาประเทศ เพื่อลดปัญหาความยากจนและความเหลื่อมล้ำ โดยได้ระบุแนวทางการพัฒนาในประเด็นดังกล่าวไว้ในยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบ ที่ให้ความสำคัญกับการสร้างโอกาส และความเสมอภาคทางสังคม เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ โดยกำหนดให้ภาคเกษตรเป็นกลุ่มเป้าหมายของการปรับโครงสร้างควบคู่กับการพัฒนาเศรษฐกิจ รวมถึงกลไกการขับเคลื่อนนวัตกรรมการเกษตร เพื่อให้เกิดการแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำอย่างยั่งยืน สำหรับความเหลื่อมล้ำในมิติภาคเกษตรของไทย ความเหลื่อมล้ำทางรายได้กลุ่มอาชีพเดียวกันมีความรุนแรงมากกว่ากลุ่มอาชีพอื่น กลุ่มอาชีพภาคเกษตรนั้น นับว่ามีความเหลื่อมล้ำทางรายได้สูงเป็นอันดับต้นๆ เมื่อเทียบกับภาคอื่นๆ เช่น ภาคการผลิต ภาคการค้าส่งค้าปลีก เป็นต้น
สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ เจ็ด ตระหนักถึงปัญหาความเหลื่อมล้ำในภาคเกษตร ซึ่งส่งผลต่อการพัฒนาประเทศไทยเป็นอย่างมาก จึงทำการศึกษาการถอดบทเรียนและความสำเร็จของการลดความเหลื่อมล้ำภาคเกษตร ในพื้นที่ หก จังหวัดภาคกลาง จากผลการวัดความเหลื่อมล้ำทางรายได้ภาคเกษตรด้วยสัมประสิทธิ์จีนี่พบว่า จังหวัดสุพรรณบุรีมีการกระจายรายได้ภาคเกษตรดีที่สุด สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ เจ็ด จึงได้ลงพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี เพื่อถอดบทเรียนสำหรับการศึกษาดังกล่าว ทั้งนี้ยังสามารถเป็นแนวทางเพื่อให้หน่วยงานในระดับพื้นที่สามารถนำไปใช้เป็นแนวทางในการจัดทำแผนงานหรือโครงการต่างๆ เพื่อแก้ไขความยากจน ลดความเหลื่อมล้ำ และไม่เสมอภาคในภาคเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืนต่อไป